และนี่คือรวมกาวเฉพาะกิจ EP 19 เป็นยังไง ไปดู ไปสิ สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันอยู่ในภารกิจตัวแฝงแน่นอนว่าฉันอยู่ที่บ้านพักริมชายหาดนั่นเอง และนี่ก็คือเพื่อนใหม่ที่ฉันร่วมงานด้วยวันนี้กิโกรี่นายช่วยแนะนำตัวหน่อยสิเอ้านาย <laughs> จะรีบวิ่งไปไหนล่ะ เฮ้ย รอฉันด้วยเซ่
เฮ้ย ช่วยหุบปากได้ไหมวันนี้ฉันกำลังทำงานอยู่
โอเค
ดอทสั่งกับฉันเองเลยว่าให้ดูแลบ้านให้ดี
ได้ เลย โอเค
หน้าที่ของนายก็คือแค่วิ่งตามฉันมาก็พอไม่ต้องถามอะไรมากฉันไม่ชอบพูดมาก
ได้เลยเพื่อนว่าแต่
อะไรอีกล่ะ
เราต้องมองหาอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็ช่วงนี้นะสิ
อือฮึ
ดอสที่เป็นบอสของเราเขาได้สั่งแกร็บมาเรียกได้ว่าไม่เว้นแต่ละวันเลยแล้วไอ้พวกไรเดอร์เหล่านั้นนะมันชอบเข้ามาแล้วก็ขโมยทรัพย์สินของดอสติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะสิ
<laughs> ฉันก็เคยทำ
ไม่หนำซ้ำนายรู้ไหมพวกนั้นน่ะด้วยความที่มากันหลายเจ้าหลายคนน่ะเวลาเขาเจอกันเองเขาก็ยิงปะทะกันทุกครั้งไป แน่นอนมาเป็นพวกฉันเองเนี่ยจะต้องคอยเก็บกวาดที่นี่ให้เรียบร้อย เฮ้ยพูดแล้วขึ้นเหนื่อยวิ่งซะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอฉันด้วยเซ่โอ้โหอะไรของนายมันอยู่ๆก็วิ่งเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้นายบอกว่านายก็เคยนะหมายถึงอะไรอย่างนั้นเหรอ
ฉันแค่ได้ยินมาเนี่ย
แล้วไป
เฮ้ยฉันว่าหมอนี่ค่อนข้างที่จะแปลกๆนะเขาดูสงสัย
นายพูดอะไรฉันได้ยินนะ
เปล่าฉันแค่ซ้อมร้องเพลงเนี่ยพอดีฉันนึกเนื้อไม่ออกอะดิ
ช่างมันเถอะฉันว่านายตามฉันมาดีกว่า
เอาจริงๆนะฉันยังไม่รู้เลยว่านายมีหน้าที่ทำอะไรที่เนี่ยนะนอกจากลาดตระเวนแล้วนะ
หน้าที่ของฉันน่ะเหรอก็คือการจับพิรุธพวกที่แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มของพวกเรายังไงล่ะ
ฉันเปล่าเลยนะฉันเพิ่งมาทำงานใหม่วันนี้นะฉันถูกส่งมาจากสำนักงานใหญ่จากทางนอร์ทริดนะ
พอดีฉันยังไม่ได้ถามนายเลย ว่าแต่นายก็รู้ใช่ไหมว่ากฎของพวกเราใครที่เป็นหนอนบ่อนไส้แล้วก็จะต้องโดนกำจัดนะ
ฮะฉันเปล่านะ
นายรู้ใช่ไหม
<laughs> ฉันว่านี่มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วฉันว่าฉันควรจะไปเฝ้าทางประตูทางทิศเหนือดีกว่านะ
นายมีหน้าที่แค่เดินตามฉันมาเท่านั้นเลยเพื่อน
ว่าแต่ นายจะไปไหนอย่างนั้นเหรอ
อ้าวอีวานมาพอดีเลยอย่างเดิมนะเพื่อน
ได้เลยเฮ้ยอะไรกันนะ <laughs> เฮ้ยเราวิ่งชนฉันด้วย ว่าแต่เฮ้ยเพื่อนเราออกมาจากเขตบ้านแล้วนะฉันว่าเราควรจะเฝ้าอยู่ในแต่เขตบ้านไม่ใช่เหรอ
ตามฉันมาเถอะนายไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรทั้งนั้นแหละที่นายต้องทำก็แค่เดินตามฉันมา
โอเคเอาละฉันจะทำตามที่นายว่าแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนนั่นตัวแฝงเพื่อนจัดการ เฮ้ยยิงมันสิเพื่อน
นายไม่เห็นมีเลย
ยิงมัน นี่แน่ฉันจัดการให้แล้วเพื่อน
เฮ้ย นั่นอีวานเพื่อนของฉัน แกนั่นแหละตัวแฝง
เฮ้ยรู้ได้ไงเฮ้ย แผนฉันแตกซะได้เฮ้ยหมอนี่มันรู้ได้ยังไงอุตส่าห์แนบเนียนแล้วทีเดียวเฮ้ย ขณะนี้ฉันอยู่บริเวณหน้าบ้านพักริมชายหาดแน่นอนว่าพวกเราตัดสินใจที่จะบุกตะลุยเข้าไปข้างในเพื่อที่จะฟาร์มหาความร่ำรวยด้วยเซฟฟรีทั้งสองอันข้างในบ้านนั้น และอย่างที่พวกนายเองก็รู้กันว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของดอส ซึ่งหลายคนที่บุกตะลุยเดี่ยวเข้ามาอาจจะรู้ถึงสรรพคุณของดอสเป็นอย่างดี เอาละเราจะค่อยๆเข้าไปดูว่าเราพอจะบุกตะลุยเข้าไปได้หรือเปล่า และแผนการของพวกเราก็คือฉันและเพื่อนร่วมทีมจะแยกกัน ฉันเองนั้นตัดสินใจที่จะวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะเข้าทางด้านหลัง แน่นอนว่าการแยกกันอยู่จะเป็นการ กระจายเป้า เพื่อที่จะไม่ให้ลูกน้องของดอสนั้นรุมยิงเรามาเป็นเป้าเดียวซึ่งนั่นมันค่อนข้างที่จะดูซื่อบื้อมากถ้าเราอยู่กันกระจุกเป็นกลุ่มเดียว หัวใจสำคัญของการกำจัดบอสก็คือค่อยๆยิงค่อยๆนวดไป อย่าได้ยืนบวกกันอย่างซื่อๆเป็นอันขาดเพราะนั่นจะทำให้เราล้มคว่ำขมำหงายได้ง่ายมาก ในเมื่อบอสนั้นยังไม่ทำการโจมตีเราแน่นอนว่าเราจะใช้จังหวะเวลานี้วิ่งเข้าไปยังห้องเซฟด้านหน้าเพื่อที่จะได้เปิดเซฟแล้วเราก็จะออกจากที่นี่โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อไปมากกว่านี้ ดูซิว่าเราจะได้อะไร โอเคแล้วนี่ก็คือไม้กระเท้าของดอสนั่นเอง เอาละฉันจะเก็บเจ้านี่ไปด้วย หลังจากที่ฟาร์มเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาที่เราจะออกจากที่นี่กัน โอเค เอ้า <laughs> เดี๋ยวเพื่อนฉันน็อก ฉันคิดว่าฉันสามารถที่จะเข้าไปเพื่อจะช่วยเขาได้ เป็นยังไง เป็นยังไงแล้ว <laughs> เฮ้ยลูกหมด โอเค โอ้โหเพียบ <laughs> ลาก่อนละเพื่อน หลังจากที่ฉันได้ประเมินสถานการณ์ ฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ากระสุนที่ฉันพกพามาค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ไม่พอสำหรับการกำจัดลูกน้องบอสให้หมดนั่นฉันจึงต้องกล่าวคำอำลากับเพื่อนร่วมทีมของฉัน หลังจากที่ได้ร่ำลากับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย ฉันก็ได้ตัดสินใจที่จะวิ่งไปยังจุดถอนกำลังที่พวกนายเห็นอยู่ข้างหน้าแน่นอนว่าตรงนี้เราต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะให้มารับเรา หลังจากที่ส่งสัญญาณเรียกเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ควรทำก็คือการเข้ามานั่งรอในบ้านอย่างใจเย็น เพื่อที่จะให้ศูนย์ใหญ่นั้นส่งกำลังมา ในระหว่างที่รอแล้วก็ฟาร์มไปพลางๆได้ เอาละเฮลิคอปเตอร์ก็ได้มาถึงแล้ว ฉันก็จะได้เตรียมตัวที่จะถอนกำลังออกจากที่นี่สักทีอุ๊ยเดี๋ยวฉันได้ยินเสียงใครยิง ยิงมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยโดนอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> ท่ามกลางสมรภูมิเดือดที่ต่างฝ่ายต่างยิงกระหน่ำใส่ศัตรูอย่างไม่ยั้งฉันและเพื่อนร่วมทีมค้นพบว่าพวกเราเองนั้นอยู่ท่ามกลางหากระสุนและระเบิดที่แต่ละฝ่ายขนมาประเคนใส่กันแบบไม่ยั้งมือเลยทีเดียวนั่นทำให้ฉันเองนั้นพลาดพลั้งโดนกระสุนเข้าแต่โชคยังดีที่มันไม่ได้เข้าสู่จุดสำคัญของฉัน และสิ่งแรกที่ฉันต้องทำก็คือการปฐมพยาบาลตัวเองก่อนและเนื่องจากการโดนโจมตีโดยที่ไม่ทันได้ระวังตัวทำให้ฉันและเพื่อนร่วมทีมนั้นพลัดหลงกันและตำแหน่งของฉันเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่าเพิ่งถูกโจมตีไปเมื่อกี้ฉันจึงตัดสินใจที่จะวิ่งออกจากจุดที่อันตรายแล้วก็ไปยังแนวหลังของการรบเพื่อที่จะ support ทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอเคจังหวะนี้แหละฉันจะสามารถที่จะยิงศัตรูได้ฟรีนี่ไงโอ้ยโอ้ยเต็มอกเฮ้ยฉันโดนยิงอีกแล้ว เนื่องจากที่ฉันโดนยิงเข้าอกมาเต็มๆทำให้ฉันจะต้องรีบรักษาตัวเองอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย <laughs> ศัตรูมาข้างหลังนั่นทำให้ฉันจะต้องตัดสินใจที่จะหยุดการรักษาตัวเองแล้วก็จัดการพ่อหนุ่มคนนี้ป๊าบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกระสุนอะไรเนี่ย เฮ้ย
ตายแล้วพี่ผมยิงมันอะมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
การปล่อยให้ศัตรูหลุดลอดมือไปได้ถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของ sniper แน่นอนว่าฉันจะต้องปิดงานนี้ให้เร็วที่สุดเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อะไร <laughs> ใครยิงอะไร แต่อย่างที่นายเห็นว่าฉันตอนนี้กำลังพะว้าพะวงกับเสียงเท้าที่ดังอยู่ทางด้านซ้ายมือฉันตลอดเวลานั่นทำให้ฉันจะต้องละสายตาจากเพื่อนร่วมทีมเพื่อที่จะหาดูว่าใครเข้าข้างหลังของเราหรือเปล่าโดยที่เพื่อนของเรานั้นไม่รู้ แน่นอนว่าเป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องคอยระวังหลังให้กับเพื่อน แต่หารู้ไม่เลยว่าเสียงฝีเท้าที่ดังหลอกหลอนฉันอยู่ตอนนี้นั้นเป็นเสียงของดีคอยที่เพื่อนได้ปาหลอกศัตรูเอาไว้แน่นอนว่ามันหลอกฉันด้วย เอาละและตอนนี้ฉันตัดสินใจที่จะวิ่งไปที่ร่างไร้วิญญาณของเพื่อนฉันเพื่อที่จะเก็บกู้เอาสิ่งของจำเป็นที่จำเป็นจะต้องใช้ในตอนนี้มานั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ยังไงล่ะ <laughs> เอาละฉันได้เจ้านี่มาแล้วก็ได้เวลาที่ฉันจะได้ทำสิ่งที่เริ่มเอาไว้ให้จบสักที นั่นก็คือจัดการกับเจ้าตัวที่หลุดลอดไปจากเงื้อมมือมัจจุราชโมซินในมือของฉันเมื่อกี้ เอาละเพื่อนฉันได้ของดีมาแล้ว นี่ไงเฮ้ย แน่นอนว่าที่นายเห็นนั่นก็คือ ฉันปาระเบิดติดสายไฟ และระหว่างที่ฉันอิลุกคลุกคลักอยู่นั่นเองเพื่อนของฉันต่างก็พากันนอนนับไส้เดือนกันไปหมดแล้วแล้วฉันจะไปเหลืออะไรล่ะ ขณะนี้ฉันอยู่บริเวณหมู่บ้านใจกลางของแผนที่ช่องเขาและแน่นอนพวกเรากำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านพักริมชายหาดเนื่องด้วยพวกเราได้ยินเสียงการปะทะกันอยู่ข้างในนั้นแน่นอนว่าต้องมีผู้เล่นอื่นที่หวังจะเข้าไปฟาร์มหาความร่ำรวยในบ้านพักและก็กำลังจัดการกับบอทอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามัจจุราชกำลังย่างกลายเข้ามาหาเขาแล้ว และอย่างที่พวกนายเองก็เห็นอยู่ว่าพวกเราเป็นตี้ปืนพกที่พร้อมใจกันพกพาปืนพกมาเพื่อจะกระหน่ำยิงใครก็ตามที่กล้าเสนอหน้ามาให้พวกเราเห็น และตอนนี้พวกเราก็รู้ตำแหน่งของศัตรูเป็นที่เรียบร้อยเราจะเข้าไปจัดการเขาให้สิ้นซากกันอุ๊ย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 เกือบตาย <laughs> พันยาก่อนต้องพันยาก่อน และทันทีที่ฉันตัดสินใจรักษาอาการบาดเจ็บของฉันจู่ๆหมอนี่ก็ออกมาจัดการเพื่อนฉันต่อหน้าต่อตามันจึงเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องจัดการหมอนี่เพื่อล้างแค้นให้เพื่อนเป็นยังไงมัน สุดท้ายปาร์ตี้ปืนพกนี้ก็แตกสลายภายในพริบตา <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คุณเคยประสบปัญหาการเข้าชาร์จบ้านพักริมชายหาดไม่ได้ใช่หรือไม่วันนี้ฉันมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆที่จะมาบอกพวกนายเกี่ยวกับการเข้าชาร์จในกรณีที่รู้ว่าศัตรูเขาอยู่ในห้อง safe ด้านหน้านั่นเองอุ๊ยตกใจหมดไอ้บ้า เอาละก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คให้ดีก่อนว่าศัตรูนั้นมีจำนวนเท่าไหร่แน่นอนว่าตอนนี้เราได้ยินเสียงหนึ่งคนแล้วก็เขาก็พยายามที่จะปิดประตูตรงนั้น ขั้นตอนต่อไปที่พวกนายจะต้องทำก็คือการสาดกระสุนเพื่อที่จะให้ศัตรูหวาดผวาแล้วก็ผวาพะวงใจ พวกเขาจะได้อยู่ไม่สุขแล้วก็รู้สึกว้าวุ่นใจอยู่ตลอดเวลาแน่นอนว่านี่คือการทำสงครามประสาทกับ enemy ของเรา มันสู้ ในกรณีนี้ถ้าเขาตอบโต้มาแบบนี้แสดงว่าเขายังมีขวัญและกำลังใจที่ดีแน่นอนว่าเราจะดำเนินการในขั้นต่อไป แผนการของเราต่อไปนี้ก็คือฉันจะเปิดประตูแล้วก็ให้เพื่อนสาดกระสุนเพื่อเป็นการคุ้มกันจากนั้น ฉันจะมุ่งหน้าไปยังอีกประตูหนึ่งข้างหน้านั่น เอาละ โอเคฉันเข้าประจำจุดแล้วเพื่อน
เปิดประตูเลย
ฉันจะดำเนินการเปิดประตูเดี๋ยวนี้
กูอยู่กระไดแล้วอยู่กระไดแล้ว
1 2 3ชาร์จเฮ้ยอุ๊ยเอาติดประตู <laughs> เฮ้ยเอาเพื่อน <laughs> แน่นอนว่าลืมทั้งหมดนั้นไปเถอะ สวัสดีพวกนายขณะนี้ฉันอยู่บริเวณทางด้านหลังของค่าย RV พวกเราตัดสินใจที่จะวิ่งขึ้นไปก็เพราะว่าเรานั้นได้ยินเสียงการโรมรันกันระหว่างผู้เล่นและก็บอทที่อยู่ในค่ายแห่งนั้น
เฮ้ย พรุ่งนี้ฉัน
และที่เราจะต้องทำก็คือการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าชาร์จนั่นก็คือการกระเดือกยาแก้ปวดเข้าไปสัก2 เม็ดเพื่อที่จะให้เราได้มี
ฟาร์มหลักล้านมันไม่ได้อยู่ในแผน
เรี่ยวแรงในการรมรันกับศัตรูและที่นายเห็นติดมือของฉันอยู่นี่ก็คือ UMP ที่ฉันเก็บติดมือมาจากบอทในโรงงานเล็กนั่นเอง
แค่ยา
เอาละและตอนนี้
พร้อมแล้ว <laughs> แต่ว่ามีเสียง
หลอดวิ่งของฉันก็ได้ชาร์จอย่างเต็มเปี่ยมชนิดที่เรียกได้ว่าพร้อมที่จะทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ฮึบเฮ้ย
ฟ้าบ
นี่ไง นั่งรอจะออกเอ้ย แล้วฉันสวนไง อุ้ยปั๊มยาก่อนเกือบตาย แล้วก็ได้เวลามาดูศัตรูสิว่ามีอะไรกันบ้างดู มีโทโม่ด้วย
เอ้า
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอิ่มจัดแล้วเวลาที่เหลือนั่นเหรอจะทำอะไรล่ะนอกจากเก็บกวาดทุกสิ่งที่เรามีแล้วก็ใช้เชือกออกตรงนี้เลยที่จุดออกบอกเลยว่า easy ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยล่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า